ครับม่วนอยู่ครับคันมันถูกเรื่อยๆแบบนี้
คันว่ากิน ได้ซีนี่ม่วนครับนี่กบผู้เนาะ
แม่นี่นะ
อุ้ยถึกถึกถึก แม่นว่าล่ะ มัน
สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ่อลางพ่อหลอนผมเฮ็ดเมนูหมดแล้ววะ
ครับสวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ พอเพิ่นพาไปยามเบ็ดกบเลยครับ
ใส่เล่นๆดอก
ครับตื่นแต่เช้าเด้อเด้อพี่น้องมื้อนี้นี่โอ้ยอากาศก็หนาวๆนี่เลยครับ ครับเบ็ดนี่จักหลังบ่
บ่ได้นับเลยย่างไป
ครับผมมามื้อแรกนี่ก็กำลังใส่เบ็ดนี่เลยครับ มาได้หลายมื้อแล้วเด้อพี่น้องแต่ว่าช่วงนั้น
นกอิหยังเล่นเหยื่อหมด
เกี่ยวข้าวเกี่ยวนี่เลยครับก็กำลังแล้ว ผมก็ขนเฟืองขนหยังเลยครับช่วงนี้ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็ยามเบ็ดเลยครับ
เว้ย
เป็นเบ็ดกบเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวมาแต่เช้าแน่เด้อนี่เห็นบ่ ภาพก็สีมืดๆแน่ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเลยครับ น้องนี่นี่เอียนนี่ก็ดับแนวเด้อพี่น้อง
เห็น กบนี่
ครับถ้าว่าน้ำท่วมนี่ปลาก็หลายหลายเด้อพี่น้อง
โอ้ลำแล้ว
ฮะ อ้าวละทีนี้เอา เริ่มสิเข้าท่าแล้วเด้อพี่น้องนี่
หน่อย
อู้ ได้ปิ้งแล้วพี่น้อง <laughs> ปิ้งแก้วก็ตำส้มนี่
โอ้ยกบมันมาเล่นน้ำล้านนี่
เรียนเยอะมันบ่กินให้เนาะ อู้ โอ้ โอ้
เออเขาท่าอยู่
ถมจะนับด้วยนี่กบผู้ นี่เลยครับงามเลยพี่น้องอุ้ย เอาละ
เก่า
โอ้คือคือคือ
อ๋อ
ข้างหน้าว่าแม่นถึกอีกแล้วบ่
อี
โอ้เหยื่อหอยตรงเตงอยู่พ่อเอ้ย เอา เต็มหนึงเลยครับ
มันจะมีกี่ตัว
นี่ ตอนนั้นว่าเยี่ยงเห็นหลายโอ้ตัวเปรี้ยวเอาบ่นี่
โอ้มือมากับน้องมาใส่รอบกับปูมันยังติ่นลง
บ่ บ่
ช่วงนั้นน้ำมันอยู่หลายอยู่
นี่ครับ เอาละ คือเลยครับ
มันจะกินให้บ่
อากาศนี่ก็หนาวหนาวเลยเนาะ แต่ว่าแดดยามเว็นนี่ร้อนคักแล้วยามเช้านี่ทรงคืออยู่ดอกหนาว อู้เหาะเหงื่อไหมพ่อพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งก่อน เหงื่อบ่อย่างใหญ่ไหมโอ้เป็นตาเสียดายเด้อเว้ย นี่เลยครับ
ได้เนาะ กบมันบ่มีกิน เราจะไปน้องที่ทำ น้อง
โอ้แนมไปคันเวทเกตังจนทึนอยู่นั่น
โอ้ยเนาะกลางเตี้ยนเนาะ
<laughs> วันมานี่โอ้ยมือโกนนั่นมานี่ไก่ปลากับห้องอยู่แถวน้องนี่เลยเด้อพี่น้องนี่ อยู่ฝั่งไอ้ทางพิตีนนี่ไก่ปลามันห้องอยู่
เป็นมีแต่หย่อนเนื้อบ่ กู้หลายแห่ง
ดินชุชุคือของลุงแกห้องเนาะ <laughs> สองโตโลแล้ววะ <laughs> อู้กบยังไงให้เด้ รุ่นบักอันนี้ได้พี่น้องรุ่นบักฝ่ามือไปแหละผมว่ากบของลุงแกนี่เพิ่นได้มือมือใดพอ
หลายมือสองมือสามมือ
เออ ถึกเบ็ดเพิ่นบ่
โอ้ลำ
อุ้ย ถึกอีกแล้ว <laughs> เอา นั่งหันหลังจะได้พี่น้อง มันคือว่าคอยดินเพราะมันเย็นเนาะ
โอ้ยอากาศมันเย็น
โอ้
พุด
กบบ่ดินได้พี่น้อง
เมื่อคืนเนาะ
เห็นเนาะ
มีตั้งแต่ทำบุญเรื่องพี่น้อง
อู้ตัวนี้กบกบไม้เหรอหัวเขียวๆอยู่นี่ เอา ซ้ำสิอ้อมน้องนี่ก็เครื่องถุงแยงอยู่ดอกก็
ว่าสิคือบ่คือ
<laughs> นี่
ไป
กบไม้ด้วยพี่น้องนี่เนาะสังเกตง่ายๆครับหัวเขียวๆนี่
จ้องใหม่
เพราะว่าหลังไหนมันกินนี่เหงื่อมันสิขึ้นเข้า
เออเชิญมาอยากดิ้นพี่น้องมันเย็น
เอออากาศมันเย็นเลยพี่น้องเอ้ย เอาละทีนี้ โอ้ได้ปิ้งแล้วเพาะได้ไปเฮ็ดเอง ปิ้งเกี่ยวกับสมหุงกินเตียงได้พี่น้อง
เฮ้
ไปห่มไผ่พุ่นเลยมื้อนี้
ตัวที่สอง
เออบ่ขาดปนหรอกเพาะ หลังนี่เหงื่อหมดตัวนี้
หย่อนเนื้อเนาะ โอ้โห กู้เลยนะ
นั่งคูรูเลยเขาเนาะ ใหญ่ๆน่ะ รุ่นใหญ่หายไปได้หมดเพาะรุ่นแบบเอฟเอฟเลยน่ะ
ไอ้ก็น้องอยู่นั่นน้องอยู่นั่น
ใหญ่บ่
ไงอยู่ โอ้
เออ
ห้อยถืออยู่เที่ยวนี่
ขึ้นเข้าเลยเด้อพี่น้องนี่ โอ้ห้อยห้อยน้ำยังอันนี้อยู่ตัวนี้เห็นเนาะ
ปากปากพี่น้อง
ขาดปากครับตัวนี้ เหงื่อขึ้นเข้าอยู่ หลุดปากเด้อพี่น้องเอาหันนี่ เสียดายนะ มีป้าเขาบ่น้องนี่
เนาะ
<laughs>
น้ำขึ้นมาแต่ใส่ดีไฟ ตอนที่เขาคน
ดิ้นชั่วชั่วห้องเนาะ ใหญ่ๆนะ
น้องมากล้วยดีสุด
บ่ใหญ่เหรอพ่อ
โอ้มีแต่ใหญ่ๆ
โอ้ลำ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 
อืมใส่
<laughs> ข้างหน้านี่พ่อ เอา โอ้เดี๋ยวตกใจหมดโอ้ ตายตาย
อยู่อยู่น้ำน้ำ
เออ นี่นี่อู้กำงามเลยวะนี่เอา นี่แล้วครับ มาแล้วพี่น้อง อุ้ย โอ้บ่แม่นขี้ลายเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ย นี่อุ้ยกระปิ้งอีกแล้วเหรอโอ้ตายตาย
เออจังให้นี่
กระปิ้งนี่หลายหลายเลยพี่น้อง
แต่มันบ่ดิน
กระปิ้งเลยพี่น้อง
นี่ครับ
นี่ตัวใหญ่ครับ
ผมต้องเอาออกก่อนครับ
อืม
เออ
เฮ้ยมาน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 เอาละ
แต่ปิ้งอีหลีตัว
เตรียมที่สามแล้วกบนี่ก็กินแซ่บเลยพี่น้องเพราะบ่แม่นกบเลี้ยงครับกบตามป่าตามนี่เลยครับ
ครับโอ้สามเลยวะ
ถ้าว่าปีใดฝนดีๆมันแล่นเตกสดๆอยู่นะพ่อ โอ้ไฟนี่เบ็ดหมดละ
โอ้แจ้งแล้วนะ
อ่ะ พอเอาไว้นี่เดี๋ยวไปถือยิงให้พ่อ นี่ <laughs> สามตัวเลยพี่น้อง
อยู่ที่ก็เห็นจังไดอ่ะ ยังบินเงียเนี่ย อุดเงาไปกิน
แม่นล่ำอีกแล้วเพราะข้างหน้านี่
อู้ ตอนนี้หมดเลย
อู้หูถึกแล้วถึกแล้ว <laughs> อู้เนี่ยไปเห็นทองขาวองลงอยู่โอ้
โอ้โหไป คุณ
เอาเอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาแนมไปนี่เห็นเลย ถึกแล้วข้างหน้านี่ คือแล้วเพราะ
โอ้หายเหงื่อหมดเลย
อู้ยหลังนี่ก็ถือกว่า โอ้ มีกบเขื่อว่าตัวเดียวโอ้กินติดเลยเลยเราเพิ่น
อืมตัวมายามกับผู้หญิงเรียนมัน
สายเพิ่น กบนะ
เออ
โอ้ จ้องหน่อยตัวนี้กบนี่มีหลายรุ่นเนาะพ่อ
โอ้รุ่นนึงนั่นใหญ่
มันก็มีไอ้รุ่นสองนิ้วรุ่นใหญ่รุ่นเน่เลยครับปนกันไป
รุ่นนึงน้อย
รุ่นน้อยรุ่นใหญ่เลยครับเพราะว่ามันไข่บ่พร้อมกันนะพ่ออืม
บ่ได้
ฝนลงปุ๊บมันก็ไข่อู้พ่อ
โอ้ติดกันเลยตัว เตรียมน้อยเตรียมน้อยรุ่นนี้แหละเสียม
ต้นมันใต้บ่พ่อ
บ่ นี่ครับรุ่นจิ๋วครับรุ่นนี้
นี่ครับ ผมมาแต่ใส่รอบนี่บ่เหลือดอกเนาะเพราะถ้าว่ามีปลาเข็งนี่ เขาหลังนึงนี่แน่นเลยแหละถ้าว่ามีปลาเข็งนี่ว่าบ่ทันมีใส่อู้ พอกินติดเลยแม่พ่อ
ไหน
พู้น แต่รุ่นจ๋องเลยพี่น้องสายนี้นี่ กบขึ้นฝั่งนี่ว่ะ
มันเมาเหงื่อบ่ รุ่นนี้เด้อพี่น้อง คันว่าเขาทกกบนี่ครับรุ่นนี้แหละครับมันกินไวครับ
กำลังหาวเนาะพ่ออืม
เอ้ ยเขาหล่ออีหยังก็ไปกินเนาะ
<laughs> กากว่า
กาบกข้าวก็กิน
แต่ก่อนนี่ผมเคยลงอยู่พี่น้องข้างหลังบ้านครับแต่ก่อนนี่มันเป็นนาแบบเขานาดำนี่ตั้งแต่สมัยผมเด็กน้อยพู้นเลยครับ
โอ้ห้อยกินอยู่นี่ห้อยบักใหญ่เลย
บ่อู้
ไอ้ใดคือบ่ติด
ขาดปากเลยพี่น้อง เห็นบ่นี่
นี่ห้อยใหญ่อยู่ครับพี่น้อง กบ เอ
นี่ครับหลังนี่เรียบร้อยครับ
้ยนั่งอยู่ในน้ำเลยพี่น้อง
<laughs> บ่มีพลาด หลังนี้ยังกินติดเลย
นั่งหลับพี่น้องนั่งหลับกบนั่งหลับครับนี่ เมื่อยมันหรอครับมันดิ้นร่วนโผด
เออได้กินกบอยู่เด้อพี่น้อง กบนี่หลายอยู่เนาะพ่อแถวบ้านเรานี่แต่ว่ามันอยู่ตามหนอง่เด้อพี่น้องหนองอยู่ในป่านี่
พอได้กินอยู ไอ้เปรี้ยวว่ามันดิ้นอยู่ใส
นี่ข้างหน้า
โอ้ โหท่าเลย
รุ่นคิมมี่พูด <laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> โอ้
นี่นะ
โอ้ถึกถึกดีเถอะฮะ เป็นน้ำเปรี้ยวมาวะนี่
เจ๋งหน่อยเจ๋งหน่อย
นี่ โอ้มันมันมันเขาท้าแล้ว
ทำนี่ก็พอได้กินอยู่
กินจนหอดกินจนหอดปีหนาเขาแล้ว <laughs> กบหลายเลยน้องอยู่บ้านนี่แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ดอกนี่เห็นเนาะคือว่าอะไรครับ
เอ้ย ถูกไหม
ข้างฟังซี่นี่เฮงแต่หลายเนาะพ่อ
โอ้หลาย
อืม น้ำกำลังลงๆจังซี่นี่อู้เพาะข้างหน้าน่ะตัวใหญ่อยู่เด้อเพาะรวยหลายเลย
เพราะว่าน้ำมันบก มีเหือกนี่
ดินงัง
คือว่ามันดิ้นอยู่นี่บ่
ข้างหน้าพูน
โอ้ใหญ่อยู่เตี้ยว
ไงยังว่าเห็นงอกงอก อู้ <laughs>
นี่ครับม่วนอยู่ครับคันมันถือเรื่อยๆแบบนี้
คันว่ากิน ได้ซีนี่ม่วนครับนี่กบผู้เนาะ
แม่นี่นะ
อู้ เบิ่งว่า
นี่ครับ
คันสิเอาไปปล่อยนี่ก็ปล่อยบ่ได้เด้อพี่น้องเพราะมันมีขา
<laughs> โอ้ยแต่ป้าก็ยังหูบื้นเนาะ
เอ้ย กบนี่บ่เหลือดอกเนาะพ่อปล่อยไว้แล้วนี่
อืม
ปล่อยไปนี่ก็ซ้ำปล่อยทิ่มแล้วเนาะพ่อ
ป้าป่วยมันยังไปนะ
อืม
โอ้ มันหยังมาติดเมียนี่
พ่อหนูพ่อมีบ่พ่อปลาอ้อยข้างเรือน
จ้า
คือว่าสิเบิ่งอยู่หม้องเลี้ยงควายแหม
อืม
ว่าหาเลาะเบิ่งอุ้ยถึกถึกถึก แม่นบ่ล่ะ โอ้ แม่นบ่พ่อ
อืม
ใหญ่น้อยแฮงเด้ส่ำเขียดแล้วน่ะ โอ
เยี่ยม้น้อย
ใหญ่กว่าเขียดน้อยๆเด้อเนาะ
โอ้ยแนมจนบ่ฮู้เนาะว่ามันอีหยัง
อุ้ยเอา ปล่อยว่าพ่อส่ำนี้น้อยพู้นเด้อ
ตอนนี้ก็กบคือกันเนี่ย
โอ้ยโยๆๆๆๆ
บ่แม่นเขียดดอกกบ
กบเด้อพี่น้องนี่ แต่ก่อนนี่ผมขี่รถจับนี่ก็โอ้มันเขตเหยื่อแล้วพ่อ เฮ้ยเฮ้ยดินจนล้านเลื่อมเลยดิ
เออ มันเมาเหงื่อมันอยู่กำนี่ก็กบคือกันพี่น้อง นี่ครับ
อืม นี่นะ
โอ้ย น้องเขียดน้อยๆ รุ่นนี้วะน้องเขาว่ามันเลียนลง อ๋อ
ยังเว้นแม่ขึ้นอยู่เลาะฟังนี่แหล้วเนาะพ่อ
เอ้ย อยู่ใต้ใบไม้
อืม
อีถิ่มลงแยงบ่ก็ดีเลย
ครับ ยามเว้นนี่มันสิขึ้นในดุดอยู่ตามฝั่งนี่นี่ครับตามใบไม้นี่ ยามกลางคืนนี่มันก็ลงมาแล้วเนาะพ่อหากินเหยื่อหากินกับปูนี่แหละครับ
ลงมา โอ้หล่อนมาสวยเลย โอ้ยปุ๊บเดี๋ยวเตียว
แต่ว่ารู้คันหาปลาเข็งได้เนาะพ่อ
อืมทำไมมันถือมันดินยังขี้ต้มติดคัน
อืม
ขาดปากเลย ปุ๊บหน่อยบ่
บ่ถ้าว่าหาปลาเข็งได้เนาะพ่อ
ไอ้เงา
คักเลยนี่แล้วใส่รอบกบนี่ เดี๋ยวปลาเข็งมันสิดิ้นได้แบบแปร๊ดๆเด้อพี่น้อง ใส่รอบกบนี่คักเลยแหละเสียดายบ่มีปลาเข็งเด้อพี่น้องปีนี้นี่บ้านผมแล้งครับ เขาก็ได้ <laughs> หน้าแต่ละคนนี่หน้าบ่อย่างหลายเนาะได้คนละ ยี่สิบสามสิบถุงปุ๋ย <laughs> โอ้ยปีมันแล้งเด้อพี่น้อง
เรื่องนี้
คือว่าแหละ
อยู่ไสคือมาอุ้มเต็งเหรอ
กบน้อยมั้ง
มาข้างผีดู
โอ้ฝั่งนี้กบบ่ขึ้นเด้อพี่น้องนี่สายใหญ่ทางไปตีนนี่ เงียบกริบเลย โอ้ย <laughs> เนี่ยไปนี่โอ้ แม่นโอ้ยโอ้ว่าแม่นถือกอะพอหลังพุ่นแต่หลังข้างหน้านี่ถือกเด้อพี่น้อง เอาละทีนี้ ถือกแล้วโอ้ยกบน้อยอีกแล้ว
ลงมา
เกียบน้อยนี่หลายหลายเลยนี่ หอยอุ้ยพ่ออุ่น โอ้ พ่อกินดีเด้อพ่อ
ไอ้
มามาพ่อทายในโอ้ยอยากจับกบว่ะ อ่าเดี๋ยวให้พ่อทายด้วยเนาะ
เดี๋ยวพอล่าง
นี่ตอนนี้ก็ประมาณใน เกือบเกือบสามโลแล้วพอ
ตายตายตายอีกแล้วจ้องน้อยครับ
ครับตอนนี้ผมก็แบบหัวๆได้พี่น้องนี่
ฮะ
กบตัวนี้ก็อยู่ประมาณในครึ่งโลนี่เลยครับน่าจะได้
ไป
หน้าหนาวนี่ก็ซบเตก
นี่ครับนี่ดินอยู่นี่ครับนี่
เออเลาะอยู่เนาะ
เอ้
อ่า
ย
นี่ครับ
กำลังงามเลยกบซ้ำนี่
แต่ว่าตัวใดมันถึกนี่เนาะเหยื่อมันสิขึ้นเข้าไปนี่แล้วเนาะพ่อนี่เห็นแล้ว
เหยื่อมันแล่นขึ้นน้ำเสือก
เอ้ เบิ่งบ่ยากเลยพี่น้องกบขาดปลาขาดนี่นี่
ไป ปลดออกอย่าดึงแม่นะมันคาเบ็ด โอ้
นี่ครับถึกอีกแล้ว
นิสัย
เฮ้ยเบิ่งมาเป็นไงติดเลย
<laughs> อาจ้องหน่อยวะ
จริง
โอ้ยเสียดายเหยื่อดิ
เหยื่อนี่พ่อก็ไปเก็บเอาเลยเนาะพ่อ
เหยื่อไปเก็บแป๊บเดียวสันเลยขันไปเก็บ อุ
พอถือกล่องแน้มแนมแต่กล่องเลยไหมนะฮะมันอันนี้โอ้ยอย่า
ย จะได้จังเหยื่อแม่ใหญ่ครับ
นี่เลยครับ เหยื่อใหญ่เลยพี่น้อง
มันก็ใหญ่กว่ากบเนาะเหยื่อนี่
บางตัวนี่มันก็เล่นเหยื่อเนาะ
โอ้ยมันอมซื่อๆ
นี่ครับหลังข้างหน้านี่ถือได้พี่น้อง
ยืนอยู่เลยพี่น้องกบนี่นี่ครับขาวๆนี่ครับ
ใหญ่จ้องน้อยเลย
กบบ่ใหญ่หรอกครับนี่กำลังพด ย่างเจียวตำสุ่มเสียบๆครับนี่
โอ้
เอ
อยากได้แบบอดินแบบขั้นรุดเลยนะพอแล้วมาเกี่ยว้ในจังซี่นะ
อ โอ ย <laughs> ไปหาใส
ฮะ รุ่นแบบรุ่นนี้เลยนะเนี่ย
ขันห้วยว่ากล้วยจะมีเนาะเออ
คือแต่ก่อนของเนาะ แบบค้างหอยจังซี่นี่ เวลาไปใส่นี่ก็เน้นแต่ค้างหอยเลยเด้อพี่น้อง <laughs> กบนี่ถึกนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับตั้งแต่ตอนเคยเรียนจบใหม่ๆเลยเนาะช่วงนั้น
เออนี่ก็ล่ำอีกแล้วครับพี่น้องนี่
ยังใส่ค้างหอยนี่ถึกแต่ตัวใหญ่เลยเลย
อีเต้นเนี่ย
พอมีแฮงเปลี่ยน
<laughs> ไม่ว่ามีแห้งเต้นแล้ว
เห็นไหมครับ หัวเขียว
โอ้ยโอ้เขาทาอยู่เปรี้ยวได้หลายเติบอยู่ดอกเว้ย
กบรุ่นนี้นี่เห็นเหยื่อบ่ได้เด้อพี่น้องนี่
อ่า เรียนใส่เลยแหละเลย
มันสิเห็นนี่ขี้ตะโลดินบ่ได้ แล่นแบบกำลังหาวเลยครับแต่ว่าเป็นเด็กน้อยก็กำลังหาวแหละ
<laughs> หา มาเบียดมา
เนาะ
ฮะ จะสิกู้ตัว
กับเบ็ดนี่ก็เหลืออยู่จากหลังวะนี่
สามสี่หลัง
สามสี่หลังนี่เลยครับ โอ้ย พอบิ่งอยู่เด้อพี่น้องอ่ะ เบ็ดนี่ก็สิหมดแล้วครับ
มันห้อยนกโอ้ นกอันนั้นไง
นกเจ้า เอ้ยพี่น้องขี่นกเจ้านี่เห็นแล้ว มื้อนี้พอสิใส่อีกอยู่บ่ ผมนี่บ่ได้มาใส่ดอกเด้อพี่น้องนี่ตอนแลงนี่ก็ขนเฟืองครับขนเฟืองให้ควาย เมื่อวานนี่ก็หกล้อหนึ่งเลยครับ มื้อนี้ก็สิเอาไปอีกไปเอาอีกจักรถหนึ่งแล้วก็พอแล้วครับ เพราะว่าควายสองโตว คือสิพอกินอยู่ดอก ครับตะเว็นก็เริ่มขึ้นแล้วเด้อพี่น้องฝั่งพุ่นก็เป็นทางเว้นออกเลยครับ บ้านผมนี่ตะเว็นนี่ขึ้นฝั่งเว้นออกเลยเด้อพี่น้อง แต่ว่าอยู่ลพบุรีนี่มันสิขึ้นเฉียงๆครับขึ้นฝั่งนี้ อ่ะ สำหรับผลงานครับมื้อนี้นี่ ครับก็ประมาณ
เมื่อนำจะเข้า
แปดขีดแล้วมั้งนี่เนาะ
ได้
ได้อยู่เด้อพี่น้องแปดขีดนี่แต่ว่ากบก็กบบ่ใหญ่ดอกครับถ้าว่ากบใหญ่นี่น่าสิถึงโลอยู่ดอก อ่ะ ในสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องเลยครับคันชอบก็อย่าลืมครับ กดติดตามครับช่องครัวบ้านผมครับ กับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบแล้วครับ ครับเดี๋ยวมื้ออื่นได้ครับพ้อกันใหม่ครับ สิเป็นคลิปหยังก็บ่ฮู้ครับ ครับหวัดดีครับผม